เวลาที่เราต้องการผลิตสินค้าแบบเดียวกันในปริมาณมากๆ สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือแม่พิมพ์ ในการขึ้นรูปและกำหนดรูปร่างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และขนาดตามความต้องการ อุตสาหกรรมแม่พิมพ์จึงมีความสำคัญและเชื่อมโยงกับทุกอุตสาหกรรม
ในอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนหรือผลิตภัณฑ์ เราใช้ตัวแม่พิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์นะครับเราจะเห็นว่าชิ้นส่วนที่จะนำมาประกอบเป็นยานยนต์มีจำนวนมาก
สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน จึงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดงานเปิดตัวองค์กรรับรองสมรรถนะของบุคคล ตามมาตรฐานอาชีพ สาขาวิชาชีพอุตสาหกรรมการผลิตแม่พิมพ์ขึ้น ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม
พิจารณาหรือคัดเลือกสถานศึกษาที่มีความพร้อมนะ ที่จะให้มาเป็นศูนย์ทดสอบและรับรองมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราจะดำเนินงานร่วมกันไปควบคู่กันไปกับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ
เราทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน จึงให้การส่งเสริมนักศึกษาในอาชีวะที่กำลังจะจบและเข้าสู่อาชีพเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็จะได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการทั้งในส่วนของคุณวุฒิทางด้านการศึกษาที่เขาได้จากทางวิทยาลัย และในส่วนของคุณวุฒิวิชาชีพที่เราก็ได้รับความร่วมมือจากทางสมาคมในการจัดทำ
ผู้ที่ประกอบอาชีพผลิตแม่พิมพ์ที่สนใจทดสอบสมรรถนะบุคคล เพื่อขอรับใบรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม หรือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน
คือเราทำเป็นแต่เราไม่มีอะไรมาเป็นหลักฐานว่าเราทำได้ครับ เราก็เลยว่า บางทีเราไปพูดกับเขาไม่รู้ ครับว่าเราทำเป็นอยากให้ลองดูก่อนนะไม่ใช่มาลองแค่มองว่าเฮ้ย เราทำไม่ได้แล้วเราไม่ทำเลยเราต้องลองทำก่อนอะไรประมาณนี้ครับ